เผยข่าวลือ iPad จอพับจะมีขนาดจอ 10 นิ้ว อาจมาแทนที่ iPad mini ในปี 2025 ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง Apple กำลังพัฒนา MacBook จอพับอยู่นะครับ โดยจะมีขนาดหน้าจอใหญ่ถึง 20 นิ้วเลยทีเดียวครับ แต่ล่าสุดครับข่าวลือใหม่ เผยออกมาอีกแล้วครับ ก่อนที่จะเปิดตัว MacBook จอพับได้นั้น เราก็อาจจะได้เห็น iPad จอพับได้ก่อนในปี 2025 ครับ โดยข้อมูลนี้เผยว่า iPad หน้าจอพับ อาจใช้เวลา 2-3 ปีกว่าทาง Apple จะวางจำหน่ายในตลาด เพราะต้องใช้งานหน้าจอ OLED บนอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนครับ ซึ่งปัจจุบันจอ OLED ถูกใช้อยู่บนอุปกรณ์ของ Apple เพียง 2 อย่างคือ iPhone และ Apple Watch เท่านั้นครับ ซึ่งคาดว่า Apple มีแผนที่จะใช้หน้าจอ OLED บน iPad เป็นอุปกรณ์ถัดไปในปี 2024 ครับ โดยจะได้ทาง Samsung และ LG ช่วยผลิตจอ OLED ให้ครับ ซึ่งรุ่นแรกที่จะได้ใช้จอ OLED ก็คือ iPad Pro 11 นิ้ว กับ iPad Pro 12.9 นิ้วครับ ซึ่งถ้าดูจากไทม์ไลน์คร่าวๆแล้ว iPad จอ OLED จะเปิดตัวในปี 2024 และ MacBook จอ OLED ก็จะตามมาในปี 2025 ครับ คราวนี้ iPad จอพับได้ที่ใช้จอ OLED ก็อาจจะตามมาในปี 2025 และ MacBook จอพับได้ก็ในปี 2027 ครับ และข้อมูลนี้ก็คาดอีกว่าการมาของ iPad จอพับได้อาจจะมาแทนที่ iPad mini ด้วยครับ เนื่องจากขนาดที่พกพาได้ง่ายแล้ว แต่ก็ใช้หน้าจอที่ใหญ่เท่ากับรุ่นปกติ ส่วน iPhone จอพับได้นั้น มีข้อมูลระบุว่ามีโอกาสน้อยที่ Apple จะผลิตครับ เพราะดูแล้วไม่มีประโยชน์เท่าที่ควร ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับว่าข้อมูลที่เผยมานี้จะเป็นจริงหรือไม่นะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ